อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ชาว Socialcam และชาวเฟซบุ๊กทุกคนนะคะ วันนี้ตอนนี้ยายยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> คือพาลูกมาว่ายน้ำค่ะ แต่ว่าลูกกลัวไม่กล้าว่ายน้ำอืมนี่นะคะ บรรยากาศของเดวินนี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เป็นต้นไม้มีต้นไม้เยอะแยะเลย อยากให้เพื่อนๆลองมา นอนดูนะคะ สบายค่ะ อืมเดวินนี่รีสอร์ทนะคะ อืมเดี๋ยวลองไปดูว่าสองคนจะทำอะไรไหน ไหน ไหนทำอะไร
อยู่นี่เอง
อยู่นี่เองทำอะไร นี่ทำอะไร ไปนอนไป
ไม่นอน
ไม่ได้แล้วไปอาบว่ายน้ำไปว่ายน้ำ อันนี้ก็ ที่กินข้าวนะคะ เบรคฟาสต์ตอนเช้าค่ะ แต่ปกติแล้วก็เขาก็จะยกไปที่ในห้องเลยนะ อืม เอ้ย ลืม ลืมรองเท้า ไปแล้วค่ะ เพราะว่าซีรินไม่ยอมว่ายน้ำว่าจะโชว์ <laughs> จะให้ดูซีรินว่ายน้ำซะหน่อยซีวันนี้ไม่มีอารมณ์ นางไม่มีอารมณ์ว่ายน้ำ อืม เนาะ ไปไหน ไปว่ายน้ำไหมลูก
ไม่เอา
ไป
ขึ้นมาแล้ว
อ่ะไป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 ลูก ป้านำไปแล้ว
ไปกันไปแล้ว
ขึ้นดีๆนะ ระวังลูก
ระวังเลย
อืม ระวังหล่น ซีเรียนทำอะไรเมื่อกี้ ซีทำอะไรเมื่อกี้ ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำว่ายน้ำถับใหญ่ๆ
ว่ายน้ำเหรอ เออว่ายน้ำสระใหญ่ๆ
ว่ายน้ำถับเล็กๆ
อืม สนุกไหมอ่ะ
สนุกค่ะ มันที่ลินกลัว
ชีกลัว
ที่ลินกลัว
ค่ะ
มันของใครเนี่ย
ห้องเขาไม่ใช่ห้องเรา
ของเขา ของเขา ของเขา
อ่ะ ให้ป๊าป๊า
นี่ อันนี้ ขอบคุณค่ะ
จิลินกลัวกลัว ค่ะ ไปแล้วนะคะ